สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เอฟ ซี ค่ะวันวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะแยก แยกรอบอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คำนวณหุ้นก็ไปตามหุ้นนะคะทุกคนขอโทษขออภัย เอฟ ซี ขาถ้าไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันใช้ได้ทั้งวันค่ะทุกคนแล้วแต่ความชอบ สมมุติว่าวางวัน วางให้พรุ่งนี้วันพุธเนาะค่ะทุกคนเออวันพุธนะคะทุกคนก็ใช้ได้ทุกทุกวันพุธเลยอย่างนี้ค่ะทุกคนตัวเลขที่ให้ไว้นะคะ เอฟ ซี ก็จดไว้ก็ได้นะคะทุกคนค่ะจดไว้จะเปรียบเทียบก็ได้พี่น้องว่าเพิ่นเขาคือใจว่าบอเนาะค่ะ อ่าสำหรับ ก่อนอื่นนะคะเราไปดูวันที่สี่ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่สี่นะคะ เอฟ ซี ขาใจให้เด่นอยู่ที่ห้าและสี่ มาสองเจ็ดห้าหกหนึ่งค่ะทุกคนเด่นมาห้านะคะทุกคนเข้าคู่ตัวกลับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลขเด่นประจำวันสามกับแปดมิดจัดพี่น้องค่ะพวกเขาจักโต บัดมือเพิ่นสิหลุดหลุดมิดจัดพี่น้องวันที่สาม มาเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนกันเลี้ยวแต่มืออีดีได้พี่น้อง เลี้ยวแต่เพิ่นเป็นนะคะทุกคนเราไม่สามารถทราบได้ค่ะทุกคนค่ะว่าเพิ่นสิมาตัวใดว่าเพิ่นสิเข้าตัวใดเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ แล้วเอ่อ ต่อไปนะคะทุกคนเอามือนี้คือเบาหลงหลงลืมลืมแต่พี่น้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ต่อไปนะคะวันที่ห้าจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าได้สามและสอง เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็ คู่กับเลขเด่นประจำวันและพี่น้องมีเข่ามีหลุดทุกเมื่อบ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้ทันที นะคะทุกคนมาดูกันค่ะพี่น้อง มือนี้จับเลขยากยากพี่น้องค่ะจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งได้พี่น้องค่ะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อสามนะคะ สามเจ็ดเจ็ดสามสามเก้าเก้าสาม สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม พี่น้องเลขมือนี้สองสามสามสอง สองเจ็ดเจ็ดสองสองสี่สี่สอง สองหนึ่งหนึ่งสองพี่น้องจับเลขไม่เต็มสปริงอย่างที่บอกนะคะทุกคน ตัวเลขหลายตัวพี่น้องเอาอยู่กับ มากับดวงนะคะทุกคน เราทุกคนมากับดวงขอให้ดวงเข้าข้างเรานะคะทุกคนค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้สองสามสามสองพี่น้อง คู่ที่ชอบหนึ่งคู่ใจมักสองสี่สี่สองนะคะ พี่น้องมักตามด้วยพี่น้องบ่มักผ่านได้เร็วๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะ ทุกคนวันพุธวันเลขสี่และเลขเก้านี้สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ วันพุธไม่มีเลข ไม่มีเอ่อ เลขเบิ้ลประจำวันค่ะทุกคน ทีนี้มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นวันนี้อยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นสามสี่สี่สามสามเก้าเก้าสามจับให้ทั้งสองคู่ สองค่ะสองสี่สี่สองเป็นคู่ที่ชอบสองเก้าเก้าสองบริจับให้ มักก็ค่อยตามบ่มักก็ผ่านพี่น้องค่ะ ตัวเลขบางมือ ก็จับให้ได้บางวันก็ไม่ได้จับครบนะคะ ทุกคนตัวเลขหลายตัวจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะแอดมินจำเป็น นะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุภูสุขคน ในทุกๆวันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ